สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิตติ The Library ครับ วันนี้เรายังคงอยู่กับพี่อวนราเชล เหมือนเดิมในหัวข้อของการตลาดแห่งอนาคต
ค่ะ
ครับ ต้องรบกวนอีกที
ยินดีมากค่ะ
ครับคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ
อืม
3P
อือหือ
ประกอบไปด้วย Profit People แล้วก็ Planet
ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนดีเด่นค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันเรื่องของการตลาดอีกหัวข้อหนึ่ง
ค่ะ
ครับ หัวข้อที่น่าสนใจในคุณสมบัติข้อที่ 2 นี้ครับพี่อวนอยากจะถามว่าสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราเวลาเราทำการตลาดนะครับเราทำอะไรบ้าง
อือหือ อือฮึทำอะไรบ้าง ในอดีตเนาะเวลาที่เรามีสินค้าหนึ่งตัวเนาะแล้วเราจะทำแบบทำการตลาดให้ผู้คนรู้จักสินค้าของเรานะคะเราก็จะมีหลายๆช่องทางแล้วก็หลายๆรูปแบบ
อืม ครับ
นะคะแต่ก่อนเนี่ยเราจะเรียกกันว่าเป็น above the line กับ below the line
อืม
นะคะเอา above the line ก่อนคืออะไร above the line ก็คือการทำการตลาดที่ผ่านช่องทางที่เป็น mass media นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีวีโฆษณาทางทีวีที่เราเห็นนะคะหรือว่าทางหนังสือพิมพ์หรือทางวิทยุอันนี้คือถือว่าเป็นสื่อหลักนะคะแล้วก็นี่คือ
อืม โฆษณาทางทีวี หนังสือพิมพ์ ครับ
above the line ก็คือเป็นการทำการตลาดในช่องทางปกตินั่นแหละค่ะที่เป็น
above the line
mass media เนาะแต่ว่ามันก็จะมีคำหนึ่งคู่กันก็คือเมื่อมี
ครับ
above ก็มี below the line
ครับ
below the line ก็คือการทำการตลาดที่นอกเหนือไปจากที่พูดไปแล้วนะคะ เช่นเรารู้เลยว่า target group ของเราเนี่ยอยู่ที่สถานที่แห่งเนี้ยเราก็อาจจะเอาสินค้าเราไปหาเขาถึงที่เลยก็ได้จัดเป็นอีเวนต์ต่างๆที่เราจะเห็นนะคะว่ามีอีเวนต์นู้นอีเวนต์นี้เหล่านี้เราเรียกว่าเป็น
อืม ครับ
below the line
ครับ
นะคะนั่นก็คือการทำการตลาดในยุคก่อน
การทำการตลาดในยุคก่อนๆอย่าง above the line below the line นะครับมันมีการวัดผล
ๆอือหือ อืม อืม
ยังไง
อือหือ
ใหญ่มีความรู้สึกว่าเวลาเราออก TVC อันหนึ่งไปสบู่แชมพู
อืม อ่า
ยาสีฟันมันสะท้อนยอดขายของบริษัทหรือโรงงานจริงๆหรือเปล่าหรือมันมีการ
อือหือ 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 อือหือ
วัดผลยังไงในสมัยก่อน
ค่ะ อือฮึในอดีตนะคะแน่นอนค่ะการวัดผลเนี่ยเราก็จะดูกันที่ยอดขายเราก็จะดูแหละว่าถ้าเกิดจากเม็ดเงินที่เรา
ครับ
spend ไปลงไปในสื่อนี้ return ยอดขายเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งการวัดผลในแต่ก่อนเนี่ยมันก็อาจจะหนึ่งไม่
อืม
accurate เท่าไหร่คือไม่แม่นยำเท่าไหร่
ไม่ตรง ไม่แม่นยำเท่าไหร่ครับ
นะคะใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลานานกว่าที่จะวัดผลอาจจะไม่
อืม
real time ทันทีก็ต้องรออย่างเช่นปิด
ครับ
quarter หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในอดีตเงี้ยเราจะโฆษณาสบู่สักยี่ห้อหนึ่งเงี้ยค่ะเราก็ต้องใช้พรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะพรีเซนเตอร์ซึ่งค่าตัวพรีเซนเตอร์ก็ไม่ธรรมดานะคะพรีเซนเตอร์บางท่านน่ะมีต่ำๆก็ต้องมี6หลักละ6หลัก7 หลักนี่เป็นเรื่องปกตินะคะเสร็จท้ายเนี่ยก็ดูว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยมีอิทธิพลยังไงนะคะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยวิธีนี้ได้ผลบางสินค้าก็จะใช้วิธีนี้ตลอดมาซึ่งจะต้องบอกว่าเป็นเม็ดเงินที่เยอะวัดผลยังไงก็ดูกันที่ยอดขาย
อืม ครับ อืม ครับ อืม ใช่เราก็ได้เห็น ครับ
นั่นแหละค่ะประมาณนั้น
ดูที่ยอดขายเนาะ
ค่ะ
แล้วการตลาดในปัจจุบัน
อือฮึ แต่การตลาดในปัจจุบันค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าถ้าเรากลับมาที่เหมือนเดิมที่เมื่อกี้อวนยกตัวอย่างเนอะ
อืม
ว่าสบู่ยี่ห้อหนึ่งเราจ้างพรีเซนเตอร์หนึ่งท่านใช่ไหมคะค่าตัวขนาดนั้นปัจจุบันการตลาดเปลี่ยนไปกลายว่าบางครั้งพรีเซนเตอร์พูดอะไรอ่ะเราจะไม่เชื่อเท่ากับเพื่อนเราคนนี้ที่พูดนะคะหรือแม้กระทั่งมันจะมีงานเขาเรียกอะไรนะ
ครับ อืม อืม อืม
มีคำใหม่ขึ้นมาก็คืออินฟลูเอนเซอร์
ครับ Influencer
เขาเรียกว่า influencer marketing ใช้คนที่อาจจะไม่ต้องเป็น celebrity ค่ะแต่ว่าเป็น
อืม
influencer ในเรื่องนั้นๆ อย่างเช่นถ้าเราต้องการจะพูดถึงเรื่องนี้เรานึกถึงคนคนนี้และให้คนคนนี้มาพูดแทน
อืม
ซึ่งการให้คนคนนี้พูดแทนนะค่าตัวแน่นอนจะน้อยกว่า celebrity อีกนะ
ครับ
น้อยกว่าดาราหรือพรีเซนเตอร์อีกนะแต่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่า
อืม
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเข้าถึงล่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะอินฟลูเอนเซอร์เขาก็จะมีchannel ของเขา ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
YouTube Facebook Fanpage ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Twitter ไม่ว่าจะเป็น Instagram เหล่านี้ค่ะก็เลยจะมีเครื่องมือทางการตลาดเกิดขึ้นมากมาย
อืม อืม
และอย่างที่น้องใหญ่บอกว่า เอ้ย ในอดีตเนี่ยมันวัดผลยังไง ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย อย่างเงี้ย การทำการตลาดแบบนี้นะคะ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เป็น Social Network Marketing เนี่ย เราวัดผลได้เลย เราสามารถรู้เลยว่าด้วยจำนวนเงินที่เรา
อาใช่
spend ลงไปเนี่ยทำให้ยอดวิวเราเพิ่มเท่าไหร่ ด้วยจำนวนเงินเท่านี้ทำให้เรามียอด page like เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราสามารถเช็คได้เลย แล้วเราก็จะคำนวณได้ทันทีด้วย
เราสามารถคาดหวังได้ด้วยนะ
ดูได้ทุกวัน ใช่
เพราะว่าเวลาเราทำ
ใช่
Google Ad เวลาทำ Facebook Ad อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีข้อมูลบอกมาเลยว่าถ้าเราเลือกกลุ่มเป้าหมายอันนี้เราจะสามารถให้เขาได้วิวสินค้าของเราเนี่ยกี่วิว
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
โอกาสที่เขาจะซื้อสินค้าของเราก็มีเท่าไหร่คำนวณมาให้หมดเลยเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยการวัดผล
อืม ใช่ ใช่ อืม
ของการทำการตลาดในยุคเก่า
ค่ะ
อาจจะไม่ accurate อาจจะไม่แม่นยำเท่าไหร่แต่ในปัจจุบันเราคาดหวังได้ค่อนข้างแม่นยำมากขึ้น
ใช่ อือฮึ อืม ใช่เราจะเลือกใช้เม็ดเงินได้ถูกมากขึ้นน่ะ พูดง่ายๆ เราจะรู้เลย
อืม
สำคัญที่สุดน้องใหญ่คืออะไรรู้ไหม เมื่อเรารู้จักแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้เรารู้ว่านี่คือกลุ่มผู้บริโภคของเรา target group ของเราคือกลุ่มนี้ คุณต้องรู้อีกนะว่าคนกลุ่มนี้เขาอยู่ที่ไหน ต้องบอกว่าประเทศไทยมีจำนวนคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยสูงมาก
อืม ครับ
ถ้าเทียบเป็นอัตราเมื่อเทียบกับใน region นี้นะคะ ในภูมิภาคนี้ มีคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมาก และต้องหาให้เจอนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะเขาอยู่ที่ไหน อยู่ที่แพลตฟอร์มไหน
อืม
ถ้าวันนี้กลุ่มเป้าหมายของคุณอยู่ที่ Facebook แต่คุณเล่นไปลง ad ที่ TikTok หรือ IG อย่างเงี้
อืม
ยก็อาจจะไม่ได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย
ไม่
เขาเรียกว่าไม่ efficiency นะคะเท่าไหร่ประมาณนั้น
ครับ อืม ทีนี้มีคำที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งเรื่องของ
ค่ะ
viral clip หรือ viral marketing
อืม อือฮึค่ะ
ใหญ่มองว่า viral marketing เนี่ยมันคือเหมือนไฟลามทุ่งนะ คือออกมาแล้วคนพูดถึงวูบแล้วมันบางทีมันหายไปเลยเหล่านี้ใหญ่มองว่ามันเหมือนเป็น
คนพูดถึง อืม อืมค่ะ อือฮึ
mass marketing นะเพราะมันไม่ได้สะท้อนยอดขายของเรา
อือฮึ
ที่แท้จริงอะ
อือฮึ
แต่หลายๆบริษัทหรือหลายๆ Brand ก็ยังคงใช้ viral อยู่เพราะอะไร
อือฮึอือฮึ นี่ตอบน้องใหญ่ค่ะ คนเราหนึ่งคนใช่ไหมน้องใหญ่ เวลาที่เราจะซื้อสินค้าหนึ่งอย่างตอนนี้เราไม่ได้มองแค่เรื่องของฟังก์ชันแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดเรามองในเรื่องของฟังก์ชัน
อืม
ถ้า เราจะซื้อกระเป๋า1ใบเนี่ยค่ะจริงๆแล้วทุกใบก็คือหิ้วได้หมดใส่ของได้หมดแต่ทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยล่ะหรือแม้กระทั่งนาฬิกาเหมือนกันทุกเรือนบอกเวลาได้หมดแต่ทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้อีกเช่นกันนั่นเป็นเพราะว่าเราซื้อเพราะเรารู้สึกว่า Brand เนี้ยกับเราอะคู่ควรคือว่าเป็นพวกเดียวกัน
อืมอืมอืม
เนี่ยค่ะพูดง่ายๆก็คือเราซื้อเพราะ brand identity
ครับ
เราซื้อเพราะสินค้าตัวเนี้ยเราอยากซื้ออะ
อืม
emotional ล้วนๆกลับมาตอบคำถามน้องใหญ่ค่ะเรื่องของ
อืม
viral
อืม
viral เนี่ยค่ะต้องบอกก่อนว่าเมื่อเราทำ viral ขึ้นมา1คลิปอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนส่งต่อไปเยอะๆค่ะสิ่งที่คนจะจำได้บางทีจำไม่ได้หรอกค่ะว่าขายอะไรแต่จำได้ว่าของ
อืมครับ
Brand นี้
อืม
จำได้ว่าคือเรื่องเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะถูกอัตโนมัติสมองเราชอบจำ story นะคะไวรัลพวกนี้มักจะเป็นเรื่องของ
อืม
story คนเราจำ story ได้แล้วลิงก์กลับมาที่ Brand แล้วเขาจะจำอารมณ์ได้ว่าวันที่เขาดูไวรัลตัวนี้เขารู้สึกยังไง
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีบางสายการบินเนาะคนแชร์ไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะและอย่าลืมนะคะไวรัลหนึ่งอันเนี่ยแล้วเราใช้พลังของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
โซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนแชร์พอเราชอบไวรัลเนี้ยเรารู้สึกว่ามันกินใจอะเราชอบคลิปเนี้ยโดยอัตโนมัติเราก็แชร์สมมติแชร์ที่
อืม
Facebook ตัวเองขอโทษเพื่อนที่ฉันก็มีเป็นกี่ร้อยละทุกคนเห็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นจะขอตอบน้องใหญ่ว่าไวรัลเนี้ยมันเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดีต้องบอกก่อนว่าถ้าไวรัลนี้มันเป็นไวรัลที่ดีกับ
อืม
Brand แล้วก็สร้างการรับรู้และให้คนแชร์ไปโดยอัตโนมัติแล้วก็เสริมสร้าง brand identity ของตัวเองปุ๊บให้ลูกค้าได้เห็น Brand เราวันหนึ่งที่ลูกค้าจะซื้อจะคิดถึงเรา
อืม
จะคิดถึงเราก่อนเทียบกับ Brand อื่นที่มันไม่ได้อยู่ในใจอ่ะมันไม่ได้อยู่ในแบบสายตาหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่หยิบจะไม่
อืม อืม
pick Brand นั้นแต่ถ้าพูดถึงวันเนี้ยเราจะซื้อนี่เราเห็นอันนี้มันเป็น
อืม
automatic นะคะเพราะฉะนั้นมีส่วนสำคัญเหมือนกัน
ครับ ไวรัลยังคงจะใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่
แล้วก็ใช้ได้ต่อไปแต่สิ่งสำคัญสำหรับการตลาดที่เรามาพูดกันวันนี้ก็คือเรื่องของการวัดผลเนาะก็คือในอดีตอาจจะแบบวัดผลได้ไม่แม่นยำมากมายนักแต่ว่าในปัจจุบันถ้าเราจะทำการตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเราควรจะต้องคาดหวังผล
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็คาดหวังการวัดผลที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำได้ความรู้กันไปครับสำหรับวันนี้ได้คุยกันถึงสิ่งที่นักการตลาดในอนาคตจะต้องสนใจในข้อที่2นั่นก็คือการทำการตลาดต้องวัดผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
นะครับคราวหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกเหลืออีกเท่าไหร่พี่วัน
ก็เรามีทั้งหมด10ข้อในซีรีส์นี้นะคะ
วันนี้ 2 ตอนแล้วเหลืออีก8ตอนหวังว่าจะได้รับการติดตามนะครับ
ตอนแรก ใช่ ใช่
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแล้วก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์ให้ใหญ่แล้วก็พี่อวนด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ